E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ Playlist ของเรานะคะ ชั่วโมงนี้กับคุณผู้ฟังเราปิดท้ายกันที่ Are You OK นะคะ เราเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณผู้ฟังขอคือแค่เธอรักฉันยิ้มทั้งน้ำตานะคะจันทร์อังคารพุธนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เนี่ยแหละค่ะสำหรับทิกเกอร์นะคะห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทียินดีด้วยสำหรับใครที่ได้ใช้วันหยุดวันนี้วันแรงงานนะคะ แล้วก็ รอที่จะหยุดกันอีกที สี่ ห้า หก เจ็ด เลยก็อาวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่าพอมันมีวันหยุดสิ่งที่ตามมาคือความเพลิดเพลินไม่ได้จะขู่นะ แต่ถ้าหยุดอยู่บ้านมันก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าหยุดแล้วออกไปไหน ก็วันก่อนคุณผู้ฟังก็บอกเองบางทีค่าภาษีสังคมก็ไม่ใช่น้อยนะคะอ่ะก็คำนวณให้ดีๆ ถ้ามันออกแล้วมันซื้อความสุขให้กับคุณได้ แล้วไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครก็ใช้มันไปเถอะอ่ะ นะคะ ส่วนใครที่ถามว่าเอ๊ะแล้วอาหารเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องอาหาร ที่เกี่ยวกับที่พี่พูดเรื่อง ไม่สบายแล้วต้องการโปรตีนอ่ะอาหารอย่างอื่นคนอื่นเขากินอะไรเออ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆว่าคนอื่นเขากินอะไรเวลาป่วยป่วยป่วยอะไรละป่วย แต่ลองหาดูในเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแน่นอนล่ะน้ำเปล่าคือสิ่งที่ควรจะทานถูกไหมคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไปชดเชยอะไรในหลายๆอย่างเหมือนกันแล้วมันก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนด้วยมั้งใช่ไหมสมองปลอดโปร่ง ในระดับหนึ่งแต่บางคนไม่สบายก็จะไม่อยากดื่มน้ำเยอะเพราะว่าขี้เกียจลุกไปเข้าห้องน้ำกันก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาก็แนะนำให้เราดื่มน้ำเปล่า นะคะรวมไปถึงซุป ข้าวต้มน้ำแกงซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าทานโจ๊กเพราะว่าถือว่าเป็นอาหารอ่อนที่คู่กับคนไทยเหมือนกันนอกจากข้าวต้มแล้วเนี่ยมันจะมีข้าวต้มแบบ ข้าวต้มที่เราต้มเองข้าวต้มเขาเรียกข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มขาวใช่ไหมคะแล้วก็บางคนก็ข้าวต้มเครื่อง บางคนก็เป็นโจ๊กอย่างที่เราคุยกันบางคนต้มซุปก็แล้วแต่ซุปที่ถนัดว่าแต่ละคนจะต้มอะไรแต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวแล้วไม่มีใครทำให้เราจะไปนั่งสร้างซุปก็คงยากใช่ป่ะลุกขึ้นลุกลง ก็เอาว่า ข้าวต้มอาจจะเป็นทางออกที่ที่ง่ายที่สุดในการโรยเกลือนะนิดหนึ่ง แล้วเขาบอกว่ามีน้ำมะพร้าวด้วยเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันเขาบอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกลือแร่จากธรรมชาติแต่จริงน้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าใครไม่ได้คิดมากว่าแบบโบราณเขาคิดว่าเอาไว้รดน้ำ คนเสียโอ้ย มันเป็นน้ำที่แบบคุณผู้ฟังมันสารพัดประโยชน์นะสำหรับว่าน้ำมะพร้าวนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีน้ำเต้าหู้ผสมมะนาวได้ด้วยเหรอเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะก็ไม่เคยลองสูตรนี้เพราะน้ำเต้าหู้ก็คือน้ำเต้าหู้ไม่เคยคิดจะบีบมะนาวใส่ดูไม่เข้ากันอ๋อแต่เป็นความรู้ใหม่ส่วนแตงโมเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลด้วยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยวิตามิน เอ อะไรอย่างนี้อืม แตงกวาลาก่อนเลยอะ อยู่ๆไม่สบายแล้วให้แทะแตงกวาคงไม่ใช่ แต่ถ้าใครใครไหวไปเลย แต่แตงกวามันเป็นสิ่งที่มีน้ำเยอะนะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็ได้ ส้มก็ดี กล้วยก็ได้นะ โยเกิร์ต อ่า โยเกิร์ตก็เป็นอะไรที่โอเค รวมไปถึง อาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ ก็น่าจะเป็นปลาไข่ถั่วใดๆพวกนี้ ซึ่งไข่เนี่ย ก็ต้องกินปริมาณที่พอเหมาะนะ อย่างน้อยต้องฟองหนึ่งอะ บาง แต่ว่าช่วงที่โดบมากๆ บางคนก็สองป่ะ ถ้า ถ้าช่วงโดบแบบหมายถึงว่าจะเอาให้ฟื้นน่ะ ก็อาจจะสอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงื่อนไขบางคนอาจจะได้เฉพาะไข่ขาว ไม่ทานไข่แดงก็ต้องดูเงื่อนไขตรงนั้นด้วยนะคะ ส่วนวิตามิน บี มันก็ไม่แน่ใจ มันก็อาจจะเป็นพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือ แต่ถ้ากินไม่ไหวก็นั่งแทะถั่ว แต่ถ้าทั้งหมดอะ ร่างกายมันยังไม่พร้อมรับ ก็ทานทุกอย่างแต่น้อยนะคะคุณผู้ฟัง พยายามทานให้ได้ ถ้าเราทานมื้อปกติไม่ได้ ลดไซส์ลง ลดขนาดลง ให้เล็ก นิดๆหน่อยๆ ขอให้มีอะไร รองท้องก็น่าจะพอช่วยให้ร่างกายมีแรง เอาจริงๆมันก็สำคัญนะ เพราะว่า ถามว่าคนเราอดอาหารได้ไหม เอาว่าเราอดได้หลายวันนะ พิสูจน์จากตัวเองในช่วงเนี้ย ไม่ได้ว่าอยู่ๆ ฮ่า <laughs> จะลดความอ้วน เปล่า มันกินไม่ได้ เมื่อกี้ยังเล่าให้อ่านฟังเลยว่า ซัดไป สี่สิบแปด ชั่วโมง อาหารลงท้องน้อยมาก แล้วต่อมาอีกกี่ชั่วโมงเนี่ย เพิ่งได้ข้าวต้มไป ไม่เกิน แปดเก้า คำเอง เพราะฉะนั้นแปลว่าร่างกายเรายังขาดอาหารได้อยู่นะคุณผู้ฟัง เพราะที่เรากินมามันก็เยอะ แต่มันไม่ได้ควรขาดนะคะ แต่ถ้าเทียบกันน้ำคือสิ่งจำเป็น อากาศขาดไม่ได้สุดใช่ไหม อากาศ น้ำ อาหาร อ่ะ ก็ลองดูนะคะ สิ่งหนึ่งที่เรา ไม่ควรละเลยก็คือตัวเองค่ะคุณผู้ฟัง ถ้าเรามีสัญญาณอะไรที่เขาบอกให้พักก็ต้องพักนะคะ อันนั้นคือเรื่องของชีวิต แต่ทีนี้มาเรื่องของเศรษฐกิจและการออม และวัดดวงค่ะคุณผู้ฟังกลับมาบอกกันอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสลากออมสินนะคะคุณผู้ฟัง เขาบอกเลยว่าเพิ่มแล้วนะจ๊ะ เพิ่มอะไร สลากออมสินพิเศษ สอง ปีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบใบสลากหรือเป็นแบบดิจิทัลตอนนี้ล่าสุดนะคะ เพิ่ม สาม เท่าสำหรับรางวัลที่หนึ่ง เป็นมูลค่า สามสิบ ล้านบาท หืม เดี๋ยวนะเกาจมูกเลย หืม สามสิบ ล้านเลยเหรอ หืม พร้อมเพิ่ม สอง เท่าสำหรับเงินรางวัลเลขท้ายและดอกเบี้ย ออมสบายลุ้นสนุกทุกเดือน ฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะ ทั้งนี้ค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่า ถอนก่อนฝากครบก็ได้ แต่เราจะมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด เพราะปกติฝากพวกนี้มันจะมีกำหนดของเขาถูกไหมคะ แต่ถ้าจะถอนได้นะคะ ถ้าถอนก่อนครบ หก เดือน แต่มีหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด เริ่มไปตั้งแต่ สอง เมษาแล้วนะคะ หรือไปได้เรื่อยๆ จนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังอ่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะต้องดูแลปากท้องของเรานะคะ ก็คือเงินลงทุนและทั้งหมดทั้งสิ้นก็ลงทุนด้วยก็สนุกไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ มีหลายเรื่องกับคุณผู้ฟังถามว่า วันนี้ มีคนรายงานจราจรมารถไม่ได้ติดมากเพราะตรงกับวันหยุดนะคะ แล้วก็วันนี้ทองลง อ่ะก็แต่ถามว่าซื้อได้ไหมบอกเลยว่ายากช่วงนี้
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim และ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
พุทธทอล์กก็เจอกันวันพุธกับคุณผู้ฟังพุธนี้กับสามดีเจของเรากับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชียนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมว เลือกคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม อาหารแมวคานิว่า ถูกใจคนรู้ใจแมว เลือกแอร์ต้อง Mitsubishi Electric Mister Slim Happy Inverter เย็นเร็วประหยัดไฟ และหุ้นเอเชีย จีน อาเซียน เวียดนาม สปอตไลท์ลงทุนกับ บี บี แอล เอ เอ็ม Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
นะคะ ก่อนหน้านั้น Touch My Body มีคนอยากฟัง Atlas นะคะ แล้วก็มีคนอยากฟังวัชรวลี ช่างมีความแตกต่างกันพอสมควร ได้ค่ะ ถ้ายังมีเวลาจัดให้ได้ทั้งหมดค่ะ ลองดูนะคะ เผื่อมีเพลงไหนที่ยังทัน ถ้าไม่ทันจริงๆ พรุ่งนี้ชั่วโมงแรกของอ้อมคือบ่ายสามค่ะ เตรียมลาคุณผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ในขณะที่นั่งจัดรายการไปตาก็ดูข่าวไป ข่าวมันเกี่ยวกับเรื่องก็คงเป็นเรื่องที่เขาแชร์แชร์กันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการหันรีโมทไปทางไหนและยังไง แต่สิ่งที่อ้อมสนใจคือภาพที่เป็นกล้องวงจรปิดของที่บ้าน อ้อมไม่ได้สนหรอกว่าจะหันรีโมทไปทางไหน แต่อ้อมสนใจแค่ว่าเขาเดินมา หน้าทีวีมันมีพัดลมที่ตั้งไว้ที่พื้น สิ่งที่น่าสนใจคือเขาก็เดินมาแล้วเอาเท้าแปะกับพัดลมให้พัดลมมันแปะปกติ เออ ก็เนี่ยมันก็เลยทำให้เห็นว่าเห็นไหม ส่วนใหญ่แล้วคนเราอะ ใช้เท้าเหมือนที่หัวข้อที่เราเคยคุยกันจำได้ป่ะคุณผู้ฟังว่า ถามจริง เวลาพัดลมที่บ้านอะแบบพัดลมที่ตั้งพื้นไม่ใช่ตั้งโต๊ะนะที่เอามาตั้งกับพื้น คุณใช้อวัยวะท่อนไหนของคุณในการเปิดปิดมันระหว่างมือกับเท้า แม่เท้าล้วนๆเลยจริงๆให้ตายเถอะ เราก็คงคล้ายๆกันประมาณหนึ่งก็ เห็นเขาเป็นคลิปนี้แล้วก็อาจเตือนกันนิดนึงอะนะคะว่าถ้าสมมติคุณจะไปเที่ยววันหยุดยาวอย่าลืมตรวจปลั๊กเปลั๊กของคุณให้เรียบร้อยกันละกันส่วนเพลงที่คุณผู้ฟังขอเพลงเก็บของพี่เบิร์ดอ้อมไม่มีแต่อ้อมจะเปิดกำแพงอยู่พอดีนะคะแล้วใครที่ขอ Pretzel นะแล้วก็ Atlas พี โอ พี จัดไป
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเคยพบเจอกำแพงที่ดูทั้งใหญ่และสูงชัน เธอรู้หรือยังว่าคนสร้างมันคือฉันเองหลบให้ใจได้พัก ฉันท้อเพราะรักที่ตามหา ไม่มีให้คว้า และในทุกวันก็ฟังที่ใครเขาเตือนเขาชี้นำ ที่ยังไม่เจออาจเป็นที่ยังไม่ตามถึงเส้นชัยจากกำแพงตรงนี้มีรักที่ดีอยู่ทางไหน ก็ยังสับสนตามมาไกลแต่มันยังคงอีกไกล